หนูเต้นเบาๆหนูเต้นเบาๆหนูก็เต้นแบบ อย่างเงี้ยปุ๊บห่างแค่เนี้ยทุกอย่างคือไหลมาอย่าง
โดมิโน
โดมิโนปุ๊บแล้วคนโต๊ะนั้นคือชามเปียกหมดเลยเขาแบบ
อีนั่นนั่งมองอยู่
อีนั่นแบบนั่งหงุดหงิดจะเริ่ม
แบบเป็นคลองแบบ
เป็นคลองเลย
คุณไอเต้ก่อนก็ได้คนนี้เขาไปเที่ยวเขาส่งเป็นไง
มันไม่กิน แต่มันอยากเที่ยว
เป็นคนไม่กินเหล้า
ไม่กินอย่างที่ซอยอย่างเงี้ยเหล้ามันจะเป็น bucket เท่านี้ใช่ป่ะอีเต้ดูดไปแค่เนี้ย เราให้เลย
ไม่นั่งเบียร์อุ่นเหรอ
คือเป็นคนกินเหล้าไม่ได้เลยมันจะแบบ
เราก็จอยได้เลยเหรอ
เป็นคนก็เต้นก็แบบจอย
ก็เต้นมันก็เต้นก็อะไรของมันแต่ว่าก็คือจะแค่นั้น
คือกูเรียกว่าอีพวกแม่นางเบียร์อุ่น คือก็คือว่าเวลาเขาซอยสุกร์เสาร์มันต้องซื้อคูปอง แล้วอีพวกเนี้ยไม่กินแต่ว่าก็คือแบบแต่ว่าต้องเสียเงินก็ถือเอาไว้ใช่ไหมมึงให้เพื่อนก็ได้ทำไมแต่ก็ถืออย่างนั้นก็เดินทุกร้านน่ะแบบตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่งจนถึงตี 2นะแดกที่เราอยากจะแดกเบียร์อุ่น ไม่อาดล่ะไม่อาดล่ะไม่อาดล่ะ
นั่งปัดอยู่ที่บ้านค่ะไม่ค่อยเที่ยว
ก็นี่ไงก็เจอกัน
นี่ไงมันลาดเท้าไง
เราจะมาแบบไม่เสียเวลาทำไมเนาะ
ยืนอยู่ตรงล็อกเกอร์เปลี่ยนรูปบ้าง ยืนอยู่ตรงล็อกเกอร์ผนังสีฟ้า
มีรูปเดียวด้วยนะ
รูปเดียว
รูปเดียวอะไรวะเปลี่ยนรูปใหม่ไม่เป็น
หนุ่มล่ะ เราเวลาไปเที่ยวเราคือใส่ไหน
เต้น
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 มาก
ยาวเลยเหรอ
เต้นเต้นแบบเต้นแบบ เต้นจนกลับ
ไม่รู้จักเหนื่อย
เต้นแบบเต้นเอวหัก
เคยคิดไหมว่าที่เพื่อนกลับเคยคิดไหมว่าที่เพื่อนกลับเพราะมึงเต้น
อะไรนะอะไรนะ หนูเต้นที่ฮิยากุอะไรนะที่เธอถ่ายคลิปทันอ่ะกรูดโต๊ะรูดโต๊ะรูด คือมันหนูเต้นเบาๆหนูเต้นเบาๆแล้วทีเนี้ยบนโต๊ะนั้นก็จะมีเบียร์เท้าสอง
โซจูประมาณ
โซจูประมาณ 5-6 ขวดที่ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
อย่างเงี้ยหนูก็เต้นแบบ อย่างเงี้ยปุ๊บห่างแค่เนี้ยทุกอย่างคือไหลมาอย่าง
โดมิโน
โดมิโนปุ๊บแล้วคนโต๊ะนั้นคือชาม เปียกหมดเลยเขาแบบ
อีนั่นนั่งมองอยู่
อีนั่นแบบนั่งหงุดหงิดจะเริ่ม
แบบเป็นคลองแบบ
เป็นคลองเลยคือทุกอย่างคือแตก
ทำเลที่อีนั่นนั่งอ่ะคือตรงฝาแก้วมันเทลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
คือแบบ
อย่างนี้เลยเมืองแบบ
อย่างนี้เลย
ไอ้หลดอ่ะเข้าใจได้เนาะ รับผิดชอบยังไงหลังจากนั้น
ก็เขาบอกว่าขาโต๊ะเขามันไม่ดีเขาพูดเองนะว่าขาโต๊ะเขา
รับผิดชอบยังไงรู้ปะ กูไม่ได้ทำนะ
ร้อนตัว
กูไม่ได้ทำ
ก็กูไม่ได้ทำ
แล้วบอกใครทำ
แล้วที่ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป story
story พอดีเห็นทุกอย่าง
แต่มันบอกว่า
กูไม่ได้ทำกูยืนเฉยๆกูยืนเฉย
มึงเปล่าค่ะ
1 2 3คือไหลไหลแบบน่ากลัว